เดี๋ยวนี้ไม่มีใครช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านคอมแล้วนะ
ค่ะ
ใช้ผ่านมือถือ กันดังนั้นมือถือนี่จะเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเรา
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์อีกหน่อย ปีนี้เราก็จะเน้นเรื่องใช้ QR
อ๋อเหรอคะ
ในการใช้จ่ายบัตรเครดิตนะครับจริงๆเราอาจจะนิยมใช้กันเป็นพร้อมเพย์กันเนาะโอนตัง
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ลองไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ใช้ QR จ่ายสามารถเลือกเป็นบัตรเครดิตก็ได้
อื
นะครับนั้น
ม
ความปลอดภัยมันก็เพิ่มขึ้น จริงๆแล้วทำไมต้องถามว่าทำไมต้องเป็น QR เครดิตเนาะ
กำลังจะถามเลยค่ะ
มีคะแนนให้ด้วย
อ๋อ
ทำไมต้องใช้พร้อมเพย์เนาะจริงๆก็อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้านะครับ
อา อืม
ก็ฟังก์ชันของบัตรเครดิตก็ยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ร้าน acceptance หรือร้านค้าที่รับบัตรเท่านั้นเอง
อืม
ลูกค้าเป็นคนเลือก
ค่ะ
ร้านค้าเป็นคนรับ
อืมเคยถามลูกค้าไหมว่าทำไมเขาถึงติดใจหรือว่าเลือก KTC นอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ
เคยคุยไหมคะส่วนใหญ่เขาบอกว่าอะไรบ้าง
ก็ หนึ่งเลย แหมไม่มี KTC ได้ไงอ่ะ ไปที่ไหนก็เจอ
โปรโมชัน
โปรโมชั่น
อืม
ต้องบอกเลยว่าร้านอาหาร
ค่ะ
โปรโมชั่นร้านอาหารของเราเนี่ย ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้พูดเยอะไปไหม
ไม่เลยค่ะ
<laughs> ผมว่า ไม่ overclaim ครับเราถือว่าเราเป็นความตั้งใจของเราครับว่า
อื ม
ไปที่ไหนต้องเจอ KTC
ค่ะ